Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mister Morgan ก็มาอีกแล้วครับ มาสอนกีตาร์กันอีกนะครับ ง่ายๆ วันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของคอร์ดที่น้องๆ มือใหม่ทั้งหลายสอบถามเข้ามาว่าอาจารย์ครับ ผมเห็นหลายๆคนเล่นแล้วเสียงมันเวลาจับคอร์ดเนี่ยมันแปลกแตกต่างออกไป ไม่ทราบว่าเขาจับคอร์ดกันยังไงมั่ง แล้วดูมันแปลกๆคอร์ดที่ไม่ค่อยคุ้นเคย บางคนเขาจับอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันมันเกิดจากคอร์ดอะไรนะครับ จริงๆแล้วคอร์ดมันมีชื่อของมันหมดนะฮะแล้วมีเยอะมาก ส่วนผมเองนี่ก็ไม่ได้ว่ารู้ทุกคอร์ดหรอกนะครับ เพียงแต่ว่าเราเลือกคอร์ดที่เราชอบมาใช้ ทีนี้มาดูง่ายๆเลย อย่างเราเล่น C ผมเล่น C นี่คอร์ด C นะฮะ A minor D minor G ถ้าเราเล่น สี่ คอร์ดนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่คอร์ดที่มันมีอะไรแปลกๆเข้าไปนะครับ มีเสียงแปลกเข้ามานะ หรือฉะนั้นพอเราใส่เสียงแปลกๆเข้าไปเนี่ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งรูปแบบการร้องเพลงก็จะเปลี่ยนไป การโซโล่ก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วย เพราะว่าตัวคอร์ดเนี่ยเป็นตัวนำกันไป ฉะนั้น เฮ้ย แล้วเขาใส่กันไปได้ยังไง จริงๆมันมีชื่อเยอะนะครับ ผมยกตัวอย่างนะฮะ ลองดู เช่นเล่นคอร์ด C เราใส่เป็น ซี ไนน์ หรือ C major เซเว่น ก็เอานิ้วชี้ออกไป เหลือแค่สองนิ้วนี้ ก็จะได้เสียงแบบนี้ครับ พอ A minor ใส่ เซเว่น A minor เซเว่น ใส่นิ้วก้อยเข้าไปเนี่ย เสียงก็จะเปลี่ยนไปแล้วนี่ A เอ ทู นะครับ หรือพอเป็น D เป็น D minor เซเว่น พอ G เราก็เป็น G เซเว่น เสียงก็จะเปลี่ยนไป หรือบางคนจับ G เนี่ย มันจะมีโน้ตตัวนี้เข้ามานิ้วนิ้วนางเห็นไหม C C major เซเว่น A ทู A sus นะครับ หรือ A minor เซเว่น แล้วมันมาจากไหนครับ มันก็มาจากโน้ตในสเกลนั่นแหละครับ สมมติว่าเราจับคอร์ด C เราอยากใส่ตัวที่เท่าไหร่เข้าไป เช่นตัวที่เก้า เราก็นับไปเลยเก้าตัว นับจากตัว root นะครับ คือตัว C C D E F G A B C D ตัวที่เก้า ก็โน้ตตัวที่เก้า ตัว D ก็นี่คือตัว D เห็นไหมครับ ก็จะเกิดโน้ตแปลกๆขึ้นมา อย่างกรณีคอร์ด C เอานิ้วชี้ออกก็กลายเป็น C major เซเว่น หรือ A minor อยากใส่โน้ตเซเว่นเข้าไปคือตัวที่เจ็ด ก็นับไปเลย A B C D E F G ตัว G คือตัวนี้ ก็จะมา A minor ให้มีโน้ตตัว G เข้าไปแล้วกันนะครับ ก็จะกลายเป็น A minor เซเว่น ฉะนั้นเวลาเราจะจับคอร์ดอะไรเนี่ย ลองคิดโน้ตประกอบมันขึ้นมา จับคอร์ด C ใส่ตัวที่เก้าก็จะได้แบบนี้ ใส่ตัวที่เจ็ดเข้าไปเป็น C เซเว่น นะครับ หรือใส่ตัวที่สี่ที่ห้า เอาตัวนั้นออกตัวนี้ออกก็จะกลายเป็นเสียงอื่นไปไปโดยปริยาย ฉะนั้นถ้าหากเรามีความรู้เรื่องของคอร์ดนะครับ เอาพื้นฐานแบบที่ผมว่านี่แหละ แล้วไปดูว่าเราอยากจะใส่โน้ตตัวที่เท่าไหร่เข้าไป อ้าวอาจารย์แล้วมันมีแค่ เจ็ดแปด ตัวแล้วมันจะยังไง ก็นับวนไปฮะ C D E F G A B C D E F G นะครับ มันจะมีโน้ตหลายๆตัวอย่างเช่น เอ่อ สี่เข้าไปนะครับ ใส่เจ็ดเข้าไปก็ C เซเว่น ใช่ไหมฮะ C ไนน์ C สิบสาม C สิบเอ็ด มีเยอะไปหมด ฉะนั้นก็นับวนอยู่แค่นี้แหละ โน้ตมันมีอยู่แค่นี้ของกีตาร์เนี่ย แล้วก็มีโน้ตโดเรมีฟาโซลาทีโด แค่นี้เอง อยู่ที่ว่าเราจะจับยังไงนะครับ เช่น C ตรงนี้เรามี C ตรงนี้ก็มี C นะ C ตรงนี้ เซเว่น ตรงนี้ก็มี C เซเว่น C major เซเว่น ตรงนี้ก็เป็น C major เซเว่น ได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราจะไปจับตรงไหน ฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องจับตรงนี้ แต่เวลาจับตรงอื่นเนี่ย position อื่นหรือตำแหน่งอื่น รูปแบบการจับก็เปลี่ยนไป เพียงแต่โน้ตไม่ต่างกัน C ตรงนี้ก็โดมีซอนหรือว่า C E G พอมาตรงนี้ก็ C E G เหมือนกัน เพียงแต่ว่าโน้ตเสียงมันอาจจะสูงขึ้นมา เห็นไหมครับ ฉะนั้นไปลองดูนะ ไปลองหาดูว่าถ้าเราใส่เข้าไป นำมาเป็นลูกเล่นในเพลงได้นะครับ เพื่อไปสร้างสรรค์ให้เกิดสิ่งใหม่ๆสำหรับคุณแล้วกันนะครับ ฉะนั้นเวลาฝึกเนี่ยค่อยๆคิดไป ผมเน้นที่เล่นแล้วต้องเข้าใจไม่ใช่ว่าเล่นไปแล้วยังงงว่าที่เล่นไปนี่มันคืออะไรอะนะฮะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เท่ากับว่าเราเราไม่รู้เรื่องเลยนะครับที่เล่นเข้าไปเนี่ย มันจะไม่มีประโยชน์แล้วมันไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในยุคปัจจุบันเนี่ยเราควรจะรู้นะแต่ในยุคอดีตเวลาเขาไม่มีทฤษฎีดนตรีเนี่ยเขาก็เล่นไปตามความรู้สึก ใส่เข้าไปมันเพราะมันใช่ แต่ถ้าเรายุคปัจจุบันผมว่าเราควรจะรู้ว่าที่เราใส่เข้าไปนั้นเป็นโน้ต เซเว่น โน้ต ไนน์ โน้ตอะไรก็ตามแต่ เพื่อเราจะได้ประยุกต์ใช้ว่าครั้งต่อไปถ้าไม่ใช่คอร์ดนี้ล่ะไปเล่นคอร์ดอื่นจะเล่นยังไง <laughs> ฉะนั้น ไปลองฝึกกันดูนะครับ ไปหาโน้ตอย่างที่ผมว่าเนี่ยนับไป ตัวที่เจ็ดก็เป็น ซี เซเว่น ตัวที่เก้าก็เป็น ไนน์ แล้วหลังจากนั้นไปอาจจะไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตว่าอ๋อเขาจับแบบนี้ หลักการที่เราว่าแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้จะทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เอาละครับเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย